เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อจะดีกว่าไหมหากเราป้องกันไว้ก่อนด้วยตู้นิรภัยจาก Sure-Furniture เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับทรัพย์สินของท่าน รุ่น ESP-435 มาพร้อมกับขนาดหน้ากว้าง สี่สิบเก้าจุดห้า สูง สามสิบแปด เซนติเมตร ภายในตู้ขนาดกว้าง สามสิบแปด ลึก ยี่สิบห้า สูง ยี่สิบสามจุดห้า เซนติเมตร และรุ่น ESP-450 กว้าง สามสิบห้าจุดห้า สูง ห้าสิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตร ภายในตู้ขนาดกว้าง ยี่สิบห้า ลึก ยี่สิบห้า สูง สามสิบแปดจุดห้า เซนติเมตร เสริมความปลอดภัยยิ่งกว่าด้วยฟังก์ชันพิเศษ สามารถทนความร้อนได้ หนึ่ง ชั่วโมง เพราะโครงสร้างทำจากเหล็กคุณภาพ เสริมด้วยวัสดุกันไฟ Fire Protection Foaming Concrete เคลือบสีป้องกันสนิม และสามารถลดการผุกร่อนได้ดี มั่นใจปลอดภัยด้วยระบบสแกนนิ้วที่สามารถบันทึกลายนิ้วมือได้ถึง แปดสิบ ลายนิ้วมือ และยังสามารถตั้งรหัสตัวเลขได้ตั้งแต่ สามถึงแปด หลัก มีฟังก์ชันแจ้งเตือนในกรณีที่ตู้เซฟถูกงัดแงะ กระแทกหรือสั่นสะเทือน มีระบบล็อกอัตโนมัติในกรณีที่กดรหัสผิด ห้า ครั้ง หน้าจอแสดงผล แอล อี ดี คมชัดที่สามารถแสดงปริมาณแบตเตอรี่คงเหลือได้ ฟังก์ชันมากมายแต่ใช้แบตเตอรี่อัลคาไลน์ขนาด สอง เอ เพียง สี่ ก้อนเท่านั้น มีถาดจัดเก็บสิ่งของให้ หนึ่ง ถาด มีกุญแจฉุกเฉินในกรณีที่ลืมรหัสหรือต้องการเปลี่ยนแบตเตอรี่ และอุปกรณ์เสริมชุดรางถ่าน Power Supply ในกรณีที่แบตเตอรี่หมด สินค้ารับประกัน สอง ปี มีบริการหลังการขายดูแลตลอดอายุการใช้งาน ปลอดภัยอุ่นใจยิ่งกว่าด้วยตู้นิรภัยจาก Sure-Furniture มั่นใจคุณภาพ มั่นใจชัวร์